สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวการติดตั้ง ตัวดัน โซ่ราวลิ้นแต่งนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ถอด น็อตตัวเดิมเลยครับผม นี่ผมคลายไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เราจะใช้แค่ แหวน รองน้ำมันแค่ตัวเดียวนะครับผม ไอ ที่เหลือนี่ไม่ใช่นะครับแต่สปริงกับน็อตของเดิมมันจะไม่ใช้นะครับผม เอาออกไป แล้วก็เราจะใช้แค่แหวนตัวเดียวนะครับ แล้วก็ใส่กับของที่สั่งมาครับผม ครอบอย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับผม เห็นไหมครับ แบบนี้ครับ พอดีผมไม่มีประแจ แหวนนะครับผม ขออนุญาตใช้เป็น ประแจปากอายแล้วกันครับ ก็คงจะขันให้แน่นก่อนเลยนะครับ แล้วทีนี้ก็ตามด้วย ตัวนี้นะครับผม ขันตามเข้าไปให้พอตึงมือนะครับผม พอตึงมือแล้วทีนี้เราก็ ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ แสดงว่ายังตึงไปนะครับผมยังหย่อนไปครับต้องขันอีกครับผม ของผมโซ่มันหย่อนมากเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าน็อตตัวนี้จะเอาอยู่หรือเปล่า ถ้าว่าดึงไม่อยู่ก็ต้องเปลี่ยนน็อตตัวผู้ใหม่นะครับผม แล้วก็แน่นอนครับ ผมคงต้องเปลี่ยนน็อต ตัวผู้นี้ใหม่ให้ยาวกว่าเดิมนะครับผม ต้องเปลี่ยนตัวที่มันยาวกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้มัน ยังสั้นไปนะครับ โซ่ของผมมันหย่อนมากนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมไปหาน็อต ตัวผู้ตัวนี้ใหม่แล้วกันนะครับ เอาให้มันยาวกว่าเดิมครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ